ก็ต้องขอกราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม Dan the Man เป็น EP ที่2แล้วนะครับผม <coughs> แป๊บนึงเขาเป็นตัวละครแป๊บนึงนะครับ ตัวละครที่ผมสร้างผมซูมด่านเจอแค่3เอง แดนมัน เหมือนด่านได้เจอกับบอสนะครับเนี่ยผมเห็นหัวอยู่ เริ่มเลย Dan the Man loading อยู่ครับรอก่อน จากคราวที่แล้วที่ได้เล่นมาถึงที่จุดนี้เลยนะ เล่นมาถึงเองจะเปิดเผยสินะคุณยนต์เรามาแล้วเว้ย คุณยนต์เรามาแล้วไปเลยอู้ เพื่อนมายังก็ไรประโยชน์เขายังไงมันก็ให้กูจัดการอยู่ดีเชื่อไปละ คุณโยนกับมือพวกมือมาทางนี้แต่ไม่เห็นพวกมือจัดการเชี่ยอะไรเลย ตัวมาไหมพี่ นี่เวน มึงด้วยกูมาเนี่ย โดดหลบทันนี่ อะไรอีกฮะ โหของเพียบ ทำไมติดมาที่เดิมอ้าย อ๋อมัน ขอเก็บเงินแป๊บนึงครับ แก้เมียไว้อัปเกรดตัวละครหลักนะครับที่จะเล่น เว้ยของไหนวะเนี่ย เข้าร้านไหนครับไม่มีอะไรซื้อเลย แล้วกูจะไปยังไงอ๋อนี่ โอ้ยไอเชี่ยมดกัดกู โอ้ย ได้มา5 เหรียญ ลงมารับนะครับลิฟต์ พี่ เร็วเร็วโอ้ย อ๋อ มาขึ้นมาทางนี้ได้ไม่เห็น ว่าเราก็จะไม่หมดเลยนะเนี่ย ด้วยมัน ไปหมดไป โคตรหมดแล้วนี่ต่อยเละหมดอะบอกเลย ต่อยเละหมดเลย ว้าวค่ะแล้วก็เจอโฆษณา ว้าวว้าว ว้ายโดนเต็มๆเลยกู เปิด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  ไม่ประกาศประกาศไม่ใช่ นี่นะกูเคยเล่นปากแบบโลบักมาก่อน เฮ้ยมีจิตใจมาก ไอ้เหี้ยนี่ นี่ลงไปเลยมึง ถ้ามีใบอนุญาตให้ขึ้นมามันก็จะขึ้นมา อย่าผมไม่ได้ไม่เอาอะไรโอ้โหโดน ไม่ต้องมาโอ้โห โดนศึกมาแต่รอบ บอย มา ไป ลงน้ำไปใส่เวนนี่ ตายซะ แม่งมาโคตรเยอะเซอร์ไพรส์เลยโอ้ยประชาชน ว้ายประชาชนมาโทษแอเรีย เปิด เปิดไม่เปิด เปิดนะโอ้โห โอ้ย แม่คนร่วงลงมาตายอ๋อมึงใช่ไหมตัวดีเลยนี่ไม่ต้องมาถ่ายรูปเลยภูมิใจมากรู้ไหมฆ่าคนบริสุทธิ์ ได้หมด เจอโฆษณาไหมมาดูกันรอบนี้ เจอแน่นอนค่ะรู้เลยรู้ชะตากรรมตัวเองเลย สำหรับคลิปนี้นะถ้ามีเสียงอะไรก็ขออภัยด้วยพวกไม่
125บาท ได้รับเงินอยู่ที่ประมาณ
อยู่ โอ้ยนะ
300
เลยอยู่บ้านผมแม่บอกอยู่ มาแล้ว โอ้ นี่ลงไปแล้วมึงอ่ะ มันไปปรีไปแล้ววะ Rider Kick Rider Kick ไม่ นี่ Rider Kick Rider Kick ตายไปซะ Rider Kick นี่ Cyclone Kick Super Kick ถ้ากระโดดเตะบนอากาศค่ะนี่มันมีชื่อว่าท่า Super Kick ส่วน ไอ้ค่าเนี่ยเฮ้ยกูเห็นเลย มันไม่ใช่ของ ถ้ากระโดดกดเตะใส่ประตู ไอ้กระโดดอย่างเงี้ยจะเรียกว่า Super Kick ครับ ส่วนท่าเตะเนี่ย ถ้ากดกระโดดแล้วก็เตะเงี้ยเรียกว่าอะไร ไว้นั่นครับ Rider Kick เงินเงินเงินนี่ เตะหำเลย จะไปยังไง อ๋อ เฮ้ย Rider Kick ก็ซุมปะคิก โอ้โหถ้าลงอย่างเท่เจอไหมเจอไหมมาดูกันเจอไหมโฆษณาเจอไหมโอเคไม่เจอ อันนี้ไม่ชื่อว่า Super Kick กระโดดเตะกลางอากาศนะ super kick แต่ถ้ากระโดดเตะลงมาอย่างเงี้ย Rider Kick ครับ Rider Kick Rider Kick ลงไป กระโดดลงไม่ทันโอ้ย Rider Kick จับโยนแม่งเลยเหี้ยอะไรเนี่ย เหี้ย นี่ไป Rider Kick โอ้ยตายเนี่ย Rider Kick โอ้โหข้างบนนั่นจีนแล้วนั่นน่ะ มาที่สัตว์กระโดดเตะขาคู่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนลูกตะกรรมเลย มาแล้วเนี่ย Rider Kick เจอตายแล้วนะซื้อของด่วน โอเคเอาไอ้เหี้ยกดเพจเปิด กูซื้อมาเลย นี่ นี่ ตบเทียนกูเหรอฮะ นี่ค่ะ นี่ เนี่ย ไรเดอร์ โอเค Rider Kick อันนี้เราใช้ได้ Rider Kick นี่ Rider Kick ของข้างล่าง Rider Kick ไปทีนึง นี่ super kick กระโดดเตะแบบ super kick super kick super kick เตะไข่แตก <laughs> มีโล่บูชาร์จ ไม่มีอะไรทำมาได้ ไม่มีอะไรทำใช่ไหมมึงลงมาเลย ไม่มีอะไรจะทำมึงลงมาเลย โอ้โหปักพวกแล้วเว้ยเกือบแล้ว แม่ไก่จิ้มจุ่มเหรอโหชาวบ้านนอนตาย เออเรามาถึงตรงหน้าเรียกว่าหน้าปราสาทใช่ไหม แล้วกูว่าเจอโฆษ ษณาอีกแล้ว เจอเซฟทีไรโฆษณามาทุกทีประจำพูดไม่แพ้
ก็การถอนขั้นต่ำจะอยู่ที่ 3 บาทนะครับ แล้วก็มี 15 60 100 นะครับ เราก็กดมาที่ถอนเงินไปเลยแล้วกันนะครับ กดถอนเงิน
ตอนนี้ก็เล่นไปประมาณ9 นาทีแล้ว ถ้าได้เสียเกมเบาจะได้เสียกูดังก็ต้องไม่เป็นไรหรอกเอาเว้ยพังเอาไปเลยบวก จะเสร็จแล้วเย้ ชนะแล้วเว้ยสุดยอดเลย ไอ้เหี้ยมันถือ minigun ด้วยแต่ปืนมันไม่มีนี้เลยสักนิด ปืนมันชื่อ minigun แต่ดูจากปากกระบอกปืนไม่มีนี้เลยสักนิดเดียว โว้ย โอ้มันมีสองฝั่ง มันมีฝั่งเดียว ยิงมาดิโอ้ย โอ้ยเนยมันแข็งเก่งเกินไป ตายครั้งที่สองคลิปแรกนี่เนี่ยตายไปคลิปนี้ ตกน้ำตายคนนะ สกิปไปเลย โอ้ยเฮีย ยิงมาดิ ลงไม่ทัน ลงดิตายไปหนึ่งดอก นี่ไงสัตว์ไปแล้ว เฮ้ยโอ้ยเดี๋ยว ช่วยด้วย ขอเสีย เราไปแล้ว ย่ามัดนักเลยไข่เจียว โว้ยเหี้ย โอ้โหไม่เหลือชิ้นดีแต่หุ่น เหลือแต่หัวครับแต่หุ่นเราหุ่นยนต์เรายังเหลืออยู่ครับ แต่เด่นๆเลยท่อนไม้ไอ้ที่มันก็ชนประตูโคตรเด็ดเลย อ้าวมึงกระแทกประตูไว้ทำไมแล้วนี่มึงก็เดินไป ไอ้ทางที่กูไปหลบมา ก็ กูนึกว่าแม่งให้เดินมากระแทกประตูนึกว่ามึงจะเข้าไปทางประตูไอเวรแต่สุดท้ายแม่งเข้าไปอีกทางหนึ่ง ไอเวรเพื่อ หลบหนี แล้วกูก็เจอโฆษณาด้วย อีพิกมากๆเลย ว้าวเปลี่ยนกูขึ้นมาทำไมวะกูมีอยู่แล้ว และกูก็เอาหลุดอีกแล้ว อ่ะคือแม่งด่านหลังๆ stage เดียวแม่ง ไม่ใครจะเล่นง่าย แล้วสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวอำลาไป ครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้า See you again บ๊ายบายครับ แล้วทำต่อเนี่ย คลิปต่อไปเนี่ยมันยังไม่แน่ใจว่าจะทำอะไรต่อ บาย